สวัสดีค่ะ พบกับอัง Channel ค่ะ วันนี้นะคะ อังจะมารีวิวเรื่องของคิวคิวนะคะ ก็เป็นขนมเล็ก เป็นขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เป็นการเปิดคลิปวิดีโอแรกของอังค่ะ
ที่แบบว่าบางคนเคยเห็นบางคนไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยลองชิมนะคะก็อังจะมาลองชิมให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไง
ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ งั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ งั้นเราเริ่มที่ ไมโลคิวกันดีกว่านะคะ ไมโลคิวนะคะ เพื่อนๆหลายคนเคยกินแล้ว แล้วก็หลายคนเคยทำเองที่บ้านแล้ว แต่ว่า
เราก็อยากจะลองให้แบบว่าเราก็อยากจะลองมากินรีวิวให้เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกที่กินเนี่ยเป็นยังไงนะคะอันนี้เราไม่ได้โฆษณาสินค้านะคะ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายเราเขาไม่ได้จ่ายเรานะคะแต่ว่าเราก็อยากลองมาเล่นๆเนาะคือแบบว่าเอามาลองกินอะไรอย่างนี้ทำไมแกะยากจัง
ทำไมแกะยากจังอะ ทำไมแกะยากจังอะ <laughs> โอ้ยมันเป็นผงค่ะ นี่นะคะ แกะมาแล้ว ตัวซอง มันก็แบบว่าเป็นผงแตกอยู่ข้างในซองด้วย นี่ มันก็จะเหลี่ยมๆเรียบๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามัน บางทีตรงนี้มันก็ขรุขระเนาะ ก็ลองกินเลยนะคะ รสชาตินะคะ เหมือนผงไมโล เอามาอัดเป็นก้อนนะคะ ทั่วๆไป หวานๆมันๆหอมๆ แต่หอมมากเลยค่ะ หอมจริง หอมมาก หอมมาก ต่อมานะคะ เราจะมาลองกิน เอาไหนก่อนดี ชีสคิวรสชาเขียวดีกว่าค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ย อังเป็นคนชอบกินชาเขียว จะเป็นชาเขียวอะไรก็แล้วแต่อังชอบหมดเลย แต่ว่าคราวนี้ไม่รู้ว่าจะชอบไหม เพราะว่ากลิ่นมันแรงมากเลย โอ้กลิ่น โอ้ กลิ่นแรงมาก กลิ่นรุนแรงจริงๆ แต่ว่าอุ้ยเนื้อเนียนมาก นะคะ ข้างในไม่มีอะไรเลย เป็นผงนะคะ ก้อนสีเขียวๆ เรียบมาก กลิ่นนะคะ กลิ่นแรงนะคะ แต่หอมชามาก หอมจริงๆ หอมแบบหอม ชอบนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารสเป็นยังไงนะคะ แข็ง คล้ายๆชีสนมผสมชาเขียวอะ กลิ่นชาเขียวหอมนะคะ แต่ว่า รสชาติมันไม่อร่อยอะค่ะ มันเลี่ยนๆ เพราะมันเป็นชีสหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่มันเลี่ยนมาก เลี่ยนจริงๆ แล้วก็แข็งด้วย แข็งมาก แข็งกว่าไมโลคิวอีก ก็ใช้ได้อะค่ะ รวมๆมันก็ใช้ได้ แต่ว่าไม่ชอบรสมัน เพราะว่ารสมันเลี่ยนๆ แต่ว่ากลิ่นหอมชามาก ต่อไปนะคะ เป็น ชีสคิ้วช็อกโกแลตนะคะ ไม่แน่ใจว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงเนาะ สีเหมือนไมโลคิ้วเลยอะ ฉีกเลยได้ไหมอะ <laughs> กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตผสมนม ออกแนวแบบ โกโก้อะไรเงี้ย <laughs> ออกแนวแบบโกโก้นะคะ ก็จะลองแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นอะไรแต่ว่ากลิ่นหอมโกโก้ช็อกโกแลตมาก แล้วก็ผสมนมหน่อยๆอ่ะ ออกแนวแข็งนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้ หวาน หวานนะคะ กลิ่นโกโก้มากกว่าช็อกโกแลตอีก ติดฟันด้วย <laughs> ติดฟันด้วยนะคะ คือแบบ โอ้โห ต้องขออภัยในความไม่สุภาพ <laughs> กินแบบหญิงชะกัน <laughs> ฉิงนี่ว่ะ ฉิงนี่ว่ะ ต่อไปนะคะ เป็น ชาเขียว เอ้ย ชาเขียวเหรอ ไม่ใช่ดิ อันนี้โยเกิร์ต เป็นชีสคิ้วรสโยเกิร์ตนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง เพราะมันแปลกๆอ่ะ เอาชีสมาผสมโยเกิร์ต ไม่เคยกิน <laughs> แต่ก็จะลองแกะกินนะคะ เพราะว่าเราอยากรู้ เราเป็นคนชอบลองของแปลกเนาะ นั่นแหละ ฉีกเลยแล้วกัน ขี้เกียจรอละ แกะสวยๆไม่ได้ ฉีกเลย เกลียดละ นี่ค่ะ กลิ่นเหมือนนมเปรี้ยว <laughs> กลิ่นเหมือนยาคูอะค่ะ แต่หอมดีนะคะ ชอบชอบ แต่ว่าไม่รู้ว่ารสเป็นยังไงเนาะ ก็จะชิมแล้วนะคะ มันเปรี้ยวๆอ่ะ กลิ่นโยเกิร์ตนี่มาเลยอ่ะ กลิ่นโยเกิร์ตแบบ อร่อยอ่ะ มาเลย มันๆ แล้วก็มาแบบขึ้นจมูกอ่ะ หอม หอมโยเกิร์ต เปรี้ยวๆด้วย แต่มันแอบติดฟันมากเลย อร่อยอร่อย ชอบชอบชอบ รสนี้ชอบมากเลย ต่อไปนะคะ ชีสคิ้วรสนมค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหอมไหม แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นรสนม รสนมมันจะเหมือนนมอัดเม็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ สีเหมือนนมอัดเม็ดรสวานิลาค่ะ ที่สวนจิรดาเอามาขายอะค่ะ กลิ่นเหมือนนมอัดเม็ดเลยค่ะ จะลองชิมแล้วนะคะ เหมือนนมอัดเม็ดเลยอ่ะ อยู่ในรูปของแบบ รูปของคิ้วอ่ะ อร่อย อร่อย ชอบ หอมนมมากเลย ชอบชอบชอบ อันนี้รสนี้ชอบมากเลย อร่อยกว่าโยเกิร์ตอีก <laughs> ต่อไปนะคะ มันก็ยังกินไม่หมดเลย อร่อยมาก ชอบ ชอบจริงๆ ต่อไปนะคะ เป็น ชีสคิ้วรสสตรอเบอรี่นะคะ แต่หอมสตรอเบอรี่มากเลยอะกลิ่นมันแบบพุ่งมาเลยอะ พอแกะออกมานี่พุ่งเลยอะแบบ หอมจริง หอมจริงหอมจัง <laughs> ฉีกเลยอะไม่รอละขี้เกียจ อุ๊ยมันเป็นผงอะ นี่ ก้อนสีชมพูนะคะสีชมพูอ่อนๆพาเทลพาเทลหน่อย กลิ่นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่ปั่นอะอร่อยแน่ๆเลย เหมือนสตรอเบอรี่ปั่นที่ใส่โยเกิร์ตอะค่ะ กินเลยนะคะไม่รอละน่าจะอร่อย อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่แบบ ขึ้นเลยอ่ะ ชอบ อร่อยมากอยากกินอีก <laughs> หมดแล้ว <laughs> นะคะ อร่อยอร่อยชอบค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเรื่องคิ้วๆนะคะ ก็เป็นขนมเล็กๆ <laughs> เป็นขนมเล็กๆน้อยๆนะคะที่ เปิดคลิปแรกของ อัง Channel นะคะ ก็ถ้าใครชอบ หรืออยาก Subscribe หรือว่าอยากติดตามการพัฒนาของอังไปเรื่อยๆนะคะ กด Subscribe ที่ด้านล่างของช่องเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ